สวัสดี
สวัสดีสเน็กตอนนี้เธออยู่ที่ไหน
อยู่หัวหิน
อยู่เมืองไทยแล้วเหรอ
ใช่
เธอมาเมื่อไหร
มาเมื่อวานนี้
เธอเล่นน้ำสนุกหรือเปล่า <laughs> สเน็กสนุกแก่เลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราอยู่ไทยแลนด์แล้วนะครับทุกคน อย่ายิงมามันจิเปียก <laughs> เล่นอยู่ผู้เดียวคลองสระน้ำไปเลยค่ะทุกคน สเน็กคลองสระไปเลย บรรยากาศมืดครึ้มมากเลยค่ะ มืดครึ้มมากเลย แดดไม่ค่อยมี ขนาดแดดไม่ค่อยมียังร้อนวูบวาบวูบวาบ
มันน้ำทรายนะเนี่ย
โอ้ยพี่น้องเบิ่งดอกไม้เขาเด้อ ดอกเชิงชม เชิงชมมีสีขาวพร้อม สีแดง อันนี้ดอกเข็ม โอ้ นี่ห้องน้ำเขาอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำเขา นี่เชิงชมแบบนี้ก็มีพี่น้อง โอ้ มีหมู หมู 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 โอ้ กล้วยไม้อยู่ทางพี้พี่น้องเอ๋ย มันก็กล้วยไม้เขา งามคัก งามคักค่ะ ดอกกล้วยไม้ กล้วยไม้คือดอกงามแท้เนาะ เอาวายวายวาย ดอกไม้พี่น้อง สเน็กเขาไปเรียนว่ายน้ำมา เขาว่ายน้ำเป็นแล้วพี่น้องเอ๋ย สีขาวก็มี อุ้ย นี่ดอกใหญ่ๆ นี่สีขาว งามมาก ใครจะมาเล่นน้ำกับสเน็กก็มาได้นะครับ บ๊ายบาย